โอเค ก็สวัสดีนะครับวันนี้ เป็น EP นี้น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านประวัติศาสตร์ศิลปะแล้วก็ สถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างนิดนึงนะครับ พอดีวันนี้มันเป็นวันตรุษจีนนะครับ เนี่ย9 8 9 10ประมาณนี้นะครับ เป็นวันตรุษจีนนะครับ ก็เลยมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ บ้านจีนนะครับ บ้านจีนบ้านแบบ typical ของจริงของเขาอะเนาะประมาณนั้นนะครับ ก็ สวัสดี 700 กว่าคนใน YouTube นะครับ YouTube pathombhorn sutapak เนาะนะครับ ปฐมพร 969 นะครับ แล้วก็ มี เรียนภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นอีก 3,000 กว่าคนเนาะ 3,600 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ นอกนั้นก็อาจจะมีไปที่เพจในหน้าที่ดินนะ อันนี้อาจจะนอกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องขายของนิดนึงนะครับ ก็ มาคุยเรื่องของ สิ่งที่ เป็นของขวัญจากคนจีนนะครับ ที่มอบให้โลกใบนี้เนาะประมาณนี้ก็คือบ้านจีนนะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะมีสิ่งดีๆเยอะเหมือนกันนะครับ ก็คือในประวัติศาสตร์จีน 4,000 ปีเนี่ยคิดค้นพบ 4 อย่างที่สำคัญนะครับ เรียงดังนี้นะ ในข้อมูลนะมันจะมี เป็น ตกใจนะครับนึกว่ามีหมาแมวในห้องนะครับ เป็น เข็มทิศนะครับ เข็มทิศใช้ในการ เดินเรือเดินทางอะไรประมาณนี้นะครับ พูดไปได้ลืมกดอัดนะครับ ผมจะต้องอัดหน้าจอนะเดี๋ยว มายัง มาแล้วมั้ง โอเค เห็นไหมมันลืมครับ เริ่มใหม่นะ โอเค ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี Facebook ส่วนตัวของตัวเองนะครับ Facebook pathombhorn sutapak นะวันนี้ จะมี คนเข้ามานะครับ ดูด้วยกันอยู่ประมาณ 2,000 กว่าคน 2,700 คนเนาะแล้วก็ สวัสดีที่ YouTube นะครับ YouTube 700 คนนะครับ YouTube 700 คนของปฐมพร 969 นะ แล้วก็ มีฝากสวัสดี ในหน้าที่ดินนะครับ หน้าที่ดิน 400 คนเนาะ360 อะไรอย่างนี้แหละ แล้วก็ เรียนภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นนะครับ ประมาณ 3,000 กว่าคนนะครับ 3,600 คนนะครับ รวมๆกันนะโพสต์หมดนะครับ ตามแหล่งต่างๆนะครับ ก็ พอดีวันนี้เป็นช่วงนี้เป็นวันตรุษจีนนะครับเป็นวันตรุษจีนเนาะเป็นวันสำคัญวันปีใหม่นะครับ ของพี่น้องชาวจีนนะครับ ซึ่งเราไม่ได้มีเชื้อสายจีนนะครับ แต่ว่า ด้าน การออกแบบก่อสร้างแล้วก็ศิลปะสถาปัตยกรรมอะไรเงี้ยนะครับก็มีข้อมูลมาฝากกันและกันนะครับประมาณนั้นนะครับ ก็คือ 4,000 ปีในประวัติศาสตร์ ของจีนเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เขาได้มอบอารยธรรม ปัญญาสิ่งดีๆให้กับโลกเยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้เราจะคุยเรื่องบ้านเนาะบ้านของชาวจีนแต่ว่าสิ่งที่เขามอบให้ มากกว่านั้นก็คือมันจะมีอยู่4อย่างนะครับ มันจะมีเข็มทิศนะครับชาวจีนเนี่ยเป็นคนประดิษฐ์เข็มทิศค้นพบและประดิษฐ์เข็มทิศและใช้เข็มทิศนะครับเป็นชนชาติแรกนะครับ มีกระดาษนะครับ กระดาษเนาะกระดาษชาวจีน ใช้กระดาษเป็นชนชาติแรกๆเหมือนกันนะครับมันมีบันทึกไว้ว่าทำใช้ผ้าไหมด้วยเนาะแต่ว่ามันแพงนะครับไม่นิยมนะครับพอมีกระดาษปุ๊บคนแบบว่าโอ้โหเปลี่ยนจากการสลักในไม้เนาะการวาดเขียนสลักในไม้มาเป็นกระดาษทันทีนะครับ ชาวจีน พบและใช้ศิลปะการพิมพ์นะครับการพิมพ์ทำให้เรา สามารถก๊อปปี้เอกสารข้อความต่างๆได้นะครับเยอะและเร็วนะครับไม่ต้องมาเขียนทีละคนทีละคนเนี่ยครับ พูดถึงขนาดทุกวันนี้ยังมีคนอ่านหนังสือไม่ออกมีนะมีเหมือนกันนะครับอ่านออกเขียนไม่ได้เนี่ยจะมีอยู่แล้วก็ มีน้อยเนาะแต่ว่า หลัก 2,000 ปีก่อนผมว่าน่าจะเยอะเหมือนกันอ่ะเขาน่าจะแบบ อาศัยแบบว่าคุยกันปากต่อปากแหละอ่านบางทีก็อ่านไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนี้เนาะนะครับ แล้วก็ถึงไหนแล้วนะ แล้วก็สุดท้ายมั้งคุณน่าจะครบ4อย่างนะก็คือดินปืนนะครับ ดินปืนใช้ในการทำประทัด ทำอาวุธนะครับแล้วก็ใช้ในการ เขาเรียกอะไรพิธีของจีนนะครับพิธีขับไล่ภูตผีปีศาจนะครับ ถ้าวันหลังว่างเนี่ยจะมาคุยเรื่องนี้กันเขาเรียกอะไรนะ เรื่องนี้ล้วนๆเลยนะครับเรื่องความเชื่ออะไรประมาณนี้ นะครับ โอเคเข้าเรื่องเลยนะครับน่าจะเป็น EP ที่ โอ้แบบว่าปกติจะใน YouTube จะเจอแต่เกมเนาะถ้าเห็นกันนะ YouTube กับไอเนี่ย เรียนภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นนะครับอ๋อโอเคพิเศษสำหรับเรียนภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะใส่ข้อความภาษาญี่ปุ่นด้วยนะเป็นคำ ศัพท์เป็นศัพท์ที่ค้นมาให้นะครับ เป็นศัพท์ที่ค้นมาให้ไว้ ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาเนาะ ไว้ดูเล่นนะครับโอเคก็ เข้าเรื่องเลยนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง ซื่อเหอย่วนนะครับ ซื่อเหอย่วนก็คือเป็นบ้านจีนนะครับบ้านจีนนะครับก็คือ เขาจะวางผังจัดบ้านอย่างไรนะครับจีนนี้ก็คือจะเกี่ยวข้องกับฮวงจุ้ยนะสถาปัตยกรรมของเขาจะเกี่ยวข้องกับฮวงจุ้ยนะครับ ลมและน้ำนะครับ เป็นหลักนะครับ สิ่งนี้มันทำให้สถาปัตยกรรมของจีนนี้โดดเด่นและแตกต่างจากวัฒนธรรมอื่นๆนะครับ คือมีพระราชวังเนาะวัดนะครับและอาคารบ้านเรือนนะครับ พูดถึงพอผมค้นสิ่งนี้มาให้แล้วผมก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะครับว่า เราเองเนี่ยที่อยู่ในบ้านธรรมดาธรรมดาเนาะทุกวันเนี่ยเนาะ ได้รับอะไรจากจีนมาเยอะนะครับ แล้วก็ผมบอกเลยนะคนที่สนใจศิลปะและประวัติศาสตร์นะ ไปวัด พระเชตุพน นะครับ วัดโพด่วนเลยนะครับ นั่นคือต้นแบบของสถาปัตยกรรม ยุคเราเลยนะครับตั้งแต่ เนี่ยรัชกาลที่1มาเนาะทรงๆนั้นเนาะเนี่ยครับ ไปดูเลยนะครับ มีทั้งไทยจีนและเทคโนโลยีแบบสากลนะครับแบบฝรั่งนะครับ น่าสนใจมากนะน่าสนใจมากนะครับ การวางแนวเนาะการสร้างการตกแต่งนะครับ แล้วก็จิตวิทยาด้วยนะจิตวิญญาณจิตวิทยาด้วยนะครับประมาณนี้นะ ก็ เรามาดูกับพื้นฐานของที่พักอาศัยจีนแบบดั้งเดิมกันนะครับนี่ผมค้นมาให้นะ จะได้ยินเสียงขอบแคบด้วยนะครับมาจากกระดาษมาจากอินเทอร์เน็ตนี่แหละนะครับ โอเคก็คือ มาเริ่มกันนะครับอันนี้ผมให้ดูภาพรวมที่สิ่งที่จะเอามาให้นะครับก็คือ นี้เป็น ภาพสามมิติจำลองนะครับเป็นกึ่ง modern นะก็จะไม่ใช่แบบว่าเขาเรียกอะไรไม่ใช่จีนแท้แบบเป๊ะๆนะแต่ว่าการวางแนวใกล้เคียงนะครับการวางแนวใกล้เคียงนะครับ นี่คือตัวที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับ หวังว่าจะบันทึกได้นะประมาณนี้นะครับ ผมจะให้เครดิต เจ้าของผลงานด้วยนะครับจาก 3D SketchUp Warehouse นะครับมาเขียนเองนิดหน่อยนะครับมาเขียนเพิ่มบางอย่างนะครับมาเพิ่มหลังนะมีอีกหลายหลังนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ โอเค สิ่งที่ชัดเจนก็คือเขาจะวางบ้านนะครับ เป็นบ้านหลายๆหลัง นะครับแล้วก็ ปล่อยตรงกลางเนี่ยให้โล่งนะครับประมาณนี้นะครับ ปล่อยตรงกลางให้โล่งนะครับ ภาษาสถาปัตยกรรมภาษาฝรั่งมันจะบอกว่าเรียกว่า courtyard นะครับ ก็คือส่วนกลางที่ทำกิจกรรมทุกอย่างนะครับในบ้านนะครับ เนี่ยโซนนี้คือด้านหน้านะด้านหน้าบ้านนะครับที่ผม ชี้ไปทางขวามือเนี่ยนะครับ เป็นหน้าบ้านนะแล้วก็ ตัวบ้านจะวางตรงเป๊ะกับทิศทางเลยนะครับใต้ ตะวันตกเหนือตะวันออกนะครับผมวางทิศทางแรกให้ดูก่อนดีกว่าจะได้ดูง่ายๆเนาะโอเค ทิศใต้จากด้านหน้านะครับ ตะวันตกเหนือแล้วก็ตะวันออกนะครับแนวนี้นะครับ ก็ เป็นพื้นฐานของบ้านชาวจีนเลยนะครับ เรามาดูกันว่าลักษณะ นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ภาษาไทยโอ้โหเรียกเหมือนจอมยุทธเลยนะครับเขาบอกว่าเรือน4ภาษานะครับ ก็คือ แป๊บนึงนะ ก็คือจากทิศทางเข้ามาในบ้านนะครับ โอ้แล้วมันก็จะเป็นแปลนเดียวกัน เกือบหมดเลยนะ ก็คือจะเข้าทางทิศทางขวานะครับ ขวานะครับ ขวาของบ้านนะครับ ประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นนะครับ เข้าไปทางขวาเนาะ แล้วก็เข้าไปตัวบ้านนะครับ เนี่ยแนวเนี้ยเดี๋ยวผมหมุนให้ดูสักครู่นะ อะไรประมาณนี้นะครับ จากโมเดลดีนะ จากโมเดลของที่ผมเอาเป็นตัวอย่างนะ เนี่ยครับ จากเนี้ยจะเป็นเหมือนว่ากึ่ง Public Space แหละ มันจะมีคนที่ผ่านไปผ่านมาเนาะ นั่งพักได้ นั่ง รอไปต่อได้อะไรเงี้ยเวลาเดินทางอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็หรือไปติดต่อในบ้านก็เนี่ยเข้าไปหาเนี่ยนะครับ อันนึง เราจะเจอสิ่งนี้ได้ในภาพยนตร์จีนนะครับ ภาพยนตร์และซีรีส์จีนนะครับ และก็จริงๆแล้วมันจะเป็นต้นแบบของสถาปัตยกรรมประเทศอื่นๆด้วยนะครับ เช่นญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เกาหลีนะครับ พูดถึงเช่น ของญี่ปุ่นเนี่ย ศิลปะเฮอันนะครับ ที่มาจากพระราชวังของจีนอ่ะเป๊ะเลยนะครับ ที่เกียวโตนะครับ ยุคนั้นที่เขา หาตัวตนของตัวเองนะ ประมาณนั้นนะครับ สิ่งที่เกี่ยวข้องในนี้ก็จะมีประตูหน้านะครับ เรือนบริวารนะครับ ประตูชั้นใน ประตูชั้นในนะครับ ประตูชั้นในนะครับ แล้วก็ลานหรือสวน นะครับ เรือนประธานนะ เรือนประธานนะครับ ข้างหลังนี้นะครับ เรือนตะวันออกนะครับ เรือนตะวันตกนะครับ และเรือนหลังบ้านนะครับ โมเดลนี้มีครบเลย นี่คือกึ่ง traditional กึ่ง modern กึ่งทันสมัยนิดๆนะ เพราะว่าผนังไม่เป๊ะนะครับ ผนังจะเป็นผนังแบบว่า เป็นช่อง อยู่นะครับ นี่เรือนหลังบ้าน โอเค เป๊ะเลยนะครับ ปกติบ้านรูปแบบ ซื่อเหอหยวนเนี่ยนะครับ ซื่อเหอหยวนเนี่ยจะวางในแนวนี้ทิศเหนือใต้นะ ถ้าวางตรงมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทางเข้าอยู่ทางใต้นะครับ แล้วก็เหตุผลก็คือ ให้รับลมที่พัดเข้ามาในฤดูร้อนนะครับ แล้วก็ป้องกันลมหนาวจากทิศเหนือแนวนั้นนะครับเป้าหมายเขานะ เป้าหมายเขานะ ประมาณนั้นนะครับ เนี่ย แล้วก็ พูดถึงอันนี้พอดีผมเคยฝึกงานกับสถาปนิกที่เก่งมากๆ แล้วก็มีชื่อเสียงในปัจจุบันท่านหนึ่งนะครับอาจารย์จุลพรนะครับ พอดีก็เล่าให้ฟังว่าแนวคิด แล้วก็คำที่ผมจำได้เลยที่อาจารย์จุลพรเคยบอกนะก็คือว่าสถาปัตยกรรมเนี่ยมันคือกรอบนะครับ คือกรอบคือเกราะนะครับ ให้เราเนี่ยอยู่กับธรรมชาติศึกษาธรรมชาตินะครับ ซึ่ง พูดถึงพอเห็นผังนี้แล้วก็แนวทางการเขาเรียกอะไรแนวทางการทำงานของ อาคารแบบนี้นะครับ ก็คือ มันป้องกันภัยจากภายนอกเนาะป้องกันปัญหาแก้ปัญหาจากภายนอกนะครับ ฝนหิมะ ความร้อนนะครับ แล้วก็ให้เราอยู่ข้างในได้อย่างสบายเนาะประมาณนั้นนะครับ ก็เป๊ะเลยแล้วก็ ช่องเปิดหน้าต่างต่างๆของมันอ่ะมันทำให้คนแบบว่ามองออกมาภายนอกได้นะครับประมาณนี้นะครับในแนวนี้นะ ผมมีมุมอื่นให้ดูหรือเปล่านะขอดูนะเพราะเราคุยกันเรื่องผังเนาะ เราคุยกันเรื่องผังเราก็เลย นี่นะครับ เราคุยกันเรื่องผังเราก็เลยมาทางผังเยอะนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคสวนอยู่ตรงกลางเนาะแล้วก็ อันนี้คือ typical หลักนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่มีฐานะเนี่ยเขาจะมีบ้านที่ซับซ้อนกว่านี้นะครับก็คือ เขาอาจจะอยู่ลึกเข้าไปข้างในแล้วก็มีเรือนของ สตาฟเขานะครับพูดภาษาธรรมดานะพนักงานอะไรเงี้ยนะเจ้าหน้าที่เขานะสตาฟเขานะ ก็คือกว่าจะเข้าถึงตัวเขาได้ก็อาจจะหลายชั้นหน่อยนะครับแนวนี้นะครับ โอเคแล้วก็จากโซนนั้นที่ขวางนี้มันจะมีประโยชน์ก็คือมันจะป้องกันจากคนภายนอกไม่ให้มองผ่านเข้าไปในเรือนประธานเรือนหลักได้โดยตรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคมีอะไรอีกนะ อ๋อผมเห็นแล้วจากข้อมูลนะมีความสำคัญบางอย่างให้อยากให้ดูนะ ก็คือ ส่วนนะครับ ที่เป็นสวนค่อนข้างสำคัญสำหรับคนจีนนะก็คือเขาพยายามจำลองเอาธรรมชาติเนาะข้างนอกอะเข้ามาในบ้านนะครับ ก็คือเพื่อให้มันแบบว่าสดชื่นหน่อยไม่แห้งแล้งเกินไปอะไรเงี้ยนะครับมองเห็นได้นะครับ ภาษาสถาปัตยกรรมจีนบอกว่าสวน อี้หยวนนะครับ อี้หยวนการ์เด้นนะ ก็ต้องไป search เนาะว่าอี้หยวนนี่แปลว่าอะไรเนาะนะครับ โอเคพูดถึงลักษณะของ เรือนพักแบบซื่อเหอย่วนเนี่ยนะครับบอกว่าจะเป็นอาคารที่โถงสูงไม่มีฝ้าเพดานนะครับ แล้วก็เปิดโล่งเห็นโครงสร้างของหลังคานะครับประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เรือนประธานเรือนตะวันออกเรือนตะวันตกจะเชื่อมต่อกันด้วยระเบียงนะครับ โอ้จริงด้วยนะครับในแปลนนะในแปลนจะตรงเลยนะครับ นะครับแล้วก็แต่ละห้องก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่มากชิ้นนะครับ แล้วก็สิ่งนี้จะคล้ายไทยเหมือนกันก็คือการเชื่อมต่อของบ้านนะจะใช้เดือยการเข้าไม้มากกว่าเหล็กนะครับมากกว่าตะปูนะครับผมว่าน่าจะเป็นก็อาจจะเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไรนะเรื่องของ ความเชื่อแล้วก็ material เลยนะมันไม่มีเหล็กเยอะมันหาเหล็กยากแล้วก็ ตะปูพูดถึงคนสมัยก่อนตอกใช้โลงเนี่ยตอกโลงอย่างเดียวนะครับจะไม่ใช้ในการทำบ้านนะครับ ซึ่งมาทำไม่กี่ร้อยปีนี่เองนะที่ใช้ตะปูกันเยอะๆนะครับยุคหลังเนี่ยนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญมากก็คือกระเบื้อง หลังคานะครับเป็นกระเบื้องแบบจีนนะครับ ผมมาไปค้นอยู่นะสมมติขออนุญาตซูมไปใกล้นะ ผมไปค้นให้อยู่ว่ามันยังขายอยู่หรือเปล่านะครับ มันมี dealer ที่ขายอยู่นะ ผมอยากใช้ด้วยนะครับ นี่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 นะครับ ผมอยากใช้ด้วยแหละ แต่ว่ามันก็ เห็นเขาบ่นเรื่องการลาดเท การถ่ายเท ระบายน้ำอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะ แต่ search ลึกๆแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ ใช้งานได้อยู่ใช้งานได้อยู่ไม่ติดอะไรนะครับ นี่แบบนี้นะครับกระเบื้องหลังคาแบบจีนประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็ พูดถึง ลักษณะบ้านแบบนี้ก็คือถ้าเกิดย้อนกลับไปเดี๋ยวเราอาจจะมาคุยถึง EP ถึงบ้านที่เป็นสากลนะของโลกใบนี้ของคนเอเชียหรือคนแอฟริกาอะไรเงี้ยนะ คือเราจะเป็น เอาอะไรมาทำก็ได้ครับ ขอแค่มันหาได้ในตอนนั้นนะเช่น คุณเอาไม้มาตั้งเสาเนาะแล้วก็ เข้าล็อกเข้าเดือยมัน แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ประมาณว่า เป็น ถ้าเกิดภาษาสถาปัตย์ก็ไม่อยากพูดภาษาสถาปัตย์มาก ก็คือเรือนเครื่องผูก ทำอย่างง่าย ประมาณนี้นะครับ ปลูกง่ายนะครับ แล้วก็ย้ายง่ายประมาณนี้นะครับ ก็แต่เรือนของจีนมันจะเป็นเรือนที่เป็นอิฐเนาะเป็นอิฐเป็นปูนประมาณนี้นะครับ ปัจจุบันน่ะเราลักษณะการวางหรือการใช้งานจะคล้ายกันเลยนะครับ มีช่องเปิดมีหน้าต่าง มีช่องเปิดหมายถึงหน้าต่างนะก็ มีความคล้ายกันอะไรเงี้ยนะครับ แค่เราพัฒนาขึ้นอาจจะเป็นแบบว่าบานโลหะบานเหล็กอะไรเงี้ยนะครับ อื่นๆเหรอที่ search มาให้แป๊บนึงนะขอไปเรื่องนี้ล้วนๆก่อนนะ เรื่องไอ้ traditional architecture ล้วนๆนะ แป๊บนึงนะ search ตั้งนาน ได้ไม่เยอะนะครับ ได้นิดหน่อยครับ ผมกำลังจะแกะ สิ่งนั้นมาให้นะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเค ก็คือแต่ถ้าอันนี้มันจะพูดถึงบ้านของชนชั้นกลางนะ แล้วก็กลางไปทางชนชั้นสูงนะครับ ก็คือคนมีตังค์เนาะจะมีบ้านเป็นหมู่เป็นเรือนนะครับ หรือเป็นครอบครัวนะครับ ครอบครัว ใหญ่อะไรเงี้ยจะมีบ้านหลายหลัง ในโซนบ้านหลังเดียวกันนะครับ พูดถึงถ้าเป็นคนที่เป็นคนทั่วไปจริง ๆ หรือเป็นการแบบว่าอยู่ในเมืองหลวง เมืองใหญ่จริงๆเนี่ยจะเป็นตัว L เนาะจะเป็นบ้านหลังเล็กด้านหน้า แล้วก็บ้านหลังไว้นอนบ้านด้านหลังประมาณนี้นะครับ โอเค ผมมีอะไรบางอย่างให้ดูด้วยนะครับ เป็นอีกโมเดลหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ พูดถึงเขาเรียกอะไรนะพูดถึง พื้นฐานเนี่ย ที่ไปดูมาเนาะมันจะเป็น ผนังหรือบ้านเนี่ยที่ทำด้วยวัสดุพื้นถิ่นจริงๆก็มีนะครับเช่นเป็นดินนะครับ เป็นบ้านดินนะครับก็คือดินผสมกับวัสดุที่ทำให้มีความหนาแน่นเนาะปั้นเข้าขึ้นรูปได้นะครับแล้วก็ก่อเป็นผนังได้ครับ เช่นบ้านที่เป็น ทรงกลมนี่นะครับ ที่อยู่ในภาคกลางหรือมณฑลยูนานเนาะภาคตะวันตกของจีนนะครับ แล้วก็ บ้าน นี่คือที่มีข้ออื่นนะครับ ที่มีข้ออื่นที่จะเป็นไปได้นะนอกจากทรงกลมนี่นะครับก็คือ บ้านโซนเมื่อกี้ที่เราเห็นในวิดีโอนะมันจะเป็นบ้านที่สามารถมองเห็น ส่วนตรงกลางได้นะครับแล้วก็ตัวบ้านเองเป็นบ้านที่ล้อมรอบนะก็คือมันบอกถึงความ การต้องอยู่อย่างในภาวะที่ต้องพร้อมที่จะสู้เหมือนกันนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเนาะมันอาจจะหมายถึงว่า แต่ก่อนนี้มีสงครามบ่อยนะครับคือการขยายอาณาเขตการเปลี่ยนแปลงผู้ปกครองอาณาเขตอะไรเงี้ยบ่อยเนาะตั้งแต่ยุคแบบว่าที่เราอ่านประวัติศาสตร์เนาะยุค สงครามยุคสามก๊กยุคเจ็ดอาณาจักรอะไรเงี้ยนะครับมาเป็นยุคสามก๊กมาเป็นยุคสงครามฟินมาเป็นยุค เปลี่ยนเป็นสาธารณรัฐเนาะประมาณนั้นเนาะก็คือ เขาจะอยู่ด้วยกันแบบเกาะกลุ่มเลยแหละนะครับแล้วก็ ป้องกันตัวเองเพื่อความปลอดภัยเนาะแล้วก็สู้กับภายนอกนะครับนี่คือสไตล์ของจีนจริงๆเลยนะประมาณนั้นนะครับ แล้วพอแปลงมาเป็นตึก นะครับที่อยู่อาศัย แม้จะเป็นหน่วยเล็กของเขาเองเขาก็คล้ายๆกันนะครับ ก็คือเกาะ แล้วก็วางตัว แมสของตึกอะ ล้อมรอบนะครับแนวๆนั้นนะครับ ประมาณนี้เนาะประมาณนี้เนาะนะครับแล้วก็ อันนั้นคือตัวอย่างเนาะนะครับผมขึ้นเครดิตไว้ให้นะครับด้านล่างของจอเนาะ มันบ่งบอกว่าถ้าเกิดมีภัยเช่นถ้าภัยอย่างง่ายนะเช่น ขโมยขโจรอะไรเงี้ยเนาะ โอ้โห20 นาทีนะครับมีขโมยขโจรเข้ามาเนี่ยมันจะมองเห็นนะครับเพราะมีสวน ตรงกลางที่โล่งๆเนาะ แต่ถ้าเกิดเอาบ้านมาติดกันเยอะๆมันจะมองไม่เห็น นะครับขโมยง่ายอะไรประมาณนี้ก็ว่าไป นะครับ แล้วก็ search มาให้ก็คือ มีเรื่องของ ผนังตกแต่งนะครับเขาจะตกแต่ง2แบบนะอันนี้ยุคหลังๆแล้วมั้งนะครับจะมีวอลเปเปอร์ที่เป็นลายจีนนะครับภาพเขียนโบราณภาพวาดโอเค นี่คือข้อเด่นนะครับที่เห็นในประวัติศาสตร์จีนเหมือนกันก็คือเขาตกแต่งด้วยภาพวาดนะภาพวาดน่าจะใช้ ปิดแค่บางส่วนของห้องนะครับแล้วก็กระจกเงาแกะลายกรุผนังนะครับ แล้วก็เขาจะ ภาพวาดนี้จะเป็นนิยมเป็นภาพของทิวทัศน์เนาะแล้วก็เป็นตัวอักษรนะครับตัวอักษรภาษานะครับ โอเคแล้วก็ นิยมที่จะ ใช้เฟอร์นิเจอร์ที่มีลวดลายของจีนนะครับ แล้วก็ใช้สีที่สังเกตนะก็คือสีแดงที่เด่นๆนะครับจะใช้สีแดงบ่อยมากนะครับ แล้วก็ต่อให้มีผนังขาวหลังคาทึบ ฟ้าทึบอย่างไรเนาะก็จะมีสีแดงตกแต่งในห้องเสมอนะครับเพราะว่าสีแดงเป็นสีที่เป็นมงคลของคนจีนนะครับ ประมาณนี้นะครับ จริงๆจะคุยเยอะกว่านี้อยู่นะแต่ว่าผมว่าแค่นี้พอนะครับสำหรับการเริ่มต้นเนาะของเราเนาะ นะครับ อื่นๆก็ลองไปดูเดี๋ยวไปดูในแง่มุมต่างๆกันนะประมาณนี้นะครับ โอเคใช้เวลาได้ดีนะครับ20กว่านาทีนะลองดู อื่นๆอันนี้คุยจากข้อมูลที่หามาให้ละกันนะครับก็คือสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีหนังคือ พูดถึงค่านิยมของภาพยนตร์ หนังภาพยนตร์แฟชั่นเนี่ยนะแต่ผมเด็กมาเนาะ มียุคหนึ่งเนี่ย คนไทยผิวเข้ม ดารานะพูดถึงดารานะก็คือจะเด่นมากนะครับแล้วก็ยุคต่อมาจะเป็นอินเดียนะผมเคยได้ดูหนังอินเดียด้วยตอนเด็กนะครับ ตอนนั้นหนังอินเดียจะแบบว่า ตอนเย็นก่อนข่าวอะไรเงี้ยจะมีให้ดูนะครับแล้วก็ วันดีคืนดีจะเป็นวัฒนธรรมจีนจะเยอะมากนะครับ ผมประเมินว่าน่าจะเป็นทรงๆจาก ธุรกิจจีน มีเยอะด้วยแหละนะครับเขาอยากดูนะครับก็เลยมีแบบนี้เยอะหน่อยนะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ปัจจุบันเป็นเกาหลีนะครับเกาหลีจะมีความคล้ายจีนอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาเชื่อมต่อหากัน ในทางภาคพื้นเนาะนะครับในอดีตนะ ประมาณนี้นะครับ ก็เลยเราจะได้เสพผมจะได้เสพหนังจีนเยอะมากนะครับดังนั้นการเห็นสถาปัตยกรรมจีนเนี่ยจะไม่แปลกแยกแตกต่างนะครับ ฉากต่างๆของหนังเนาะเช่นห้องนอนห้องรับแขก สวน ออกกำลังกายได้ด้วยนะตอนเช้าอะไรเงี้ยสำหรับคนจีนนะ หรือทำกับข้าวหรือแบบคนคุยกันหรือการต่อสู้เนาะป้องกันจากคนที่บุกรุกนะครับ สำนักต่างๆนะครับสำนักต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นของขวัญแล้วกันเนาะของขวัญแบบว่า สำหรับตรุษจีนนะครับก็ สำหรับ YouTube น่าจะมารอฟังเพลงนะครับแต่ว่าช่วงนี้ไม่มีนะไม่มีให้นะครับน่าจะมีแต่ cover อย่างเดียว ยังไม่ได้เล่นอะไรใหม่ให้นะครับน่าเป็น cover อย่างเดียวเอาเนื้อมาแปลงเนาะ แต่สายอื่นก็เดี๋ยว ภาษาญี่ปุ่นนี้ได้ฟังช้าหน่อยนะครับขออนุญาต edit นิดนึงนะครับใส่ศัพท์ใส่ wording ที่เป็นภาษาญี่ปุ่นให้นิดนึงหรืออาจจะตัดเสียงใส่ข้อความให้นะประมาณนั้น แต่ถ้าช่องทั่วไปก็ได้เห็นเลยแหละนะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวก็จะได้เห็นเลยไม่ได้ตัดอะไรนะครับอันนี้เพิ่ม sound นิดนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้ก็สุขสันต์วันตรุษจีนนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ สถาปัตยกรรมวัฒนธรรมแล้วก็เทคโนโลยี แล้วก็สิ่งดีๆที่ชาวจีนมอบให้โลกเราเนาะนะครับมาคุยกันประมาณนี้นะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณมากครับ